ครับ อันนี้เป็นสกูตเตอร์ ยี่สิบหก ซีซี นะครับ ก็คือจะลงไว้ให้ดู อันนี้จะเป็น handmade นะครับ ก็จะใส่เครื่อง ยี่สิบหก ซีซี แปลงเรียบร้อย มีคันเร่งครับ นี่คือคันเร่ง การทำงานคันเร่งเหมือนปกติ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบรก จะใช้ดำเบรกหลังของ จักรยาน นะครับ โดยรวมๆแล้วก็มีแบบนี้ล้อหน้าก็จะเป็นอลูมิเนียม นะครับ อลูมิเนียม แข็งแรงฮะตัวนี้ ข้างหลังก็เป็นล้อจักรยานแปดนิ้ว นะครับ แล้วก็จะโซ่ใช้โซ่ราวลิ้นทั่วๆไป นะครับ ก็มีสวิตช์สวิตช์ตัวนี้คือสวิตช์ปิดเปิดเครื่อง นะฮะ ก็ถังน้ำมันแยกออกมาเหมือนรถนอก ก็คือจะทำเหมือนพวก ตัวนอกของเขาที่เขาทำกัน อันนี้ก็จะใช้แฮนด์จักรยาน ครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดเครื่องให้ดูเราจะลองวิ่งดู ครับ วิธีเครื่องง่ายๆ เครื่องก็ไม่ได้เซตอะไร เครื่องเดิมๆนะครับ นี่ก็คือเป็นง่ายๆ แล้วก็จะมีคลัตช์ในตัว ก็เดี๋ยวผมจะลองฟรีเครื่องให้ดู อันนี้ปล่อยมันก็จะอยู่เฉยๆนะครับ ครับ แล้วเวลาถ้าเกิดการทำงานก็คือเร่ง เร่งอย่างเดียว เร่งแล้วมันก็ขึ้นไปเลย เดี๋ยวผมจะลอง ขับให้ดู ตามเลยครับ เราต้องสเก็ตช่วยนิดนึง เพื่อให้มัน เพราะว่าเครื่องเขาอ่อน ครับ นี่ก็คือนั่งได้นะครับ คือ วิ่งได้ถ้าเป็นเด็กเนี่ยจะเร็ว แต่ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ประมาณห้าสิบกว่า นะฮะก็รับน้ำหนักได้ประมาณเจ็ดถึงแปดสิบโล โอเคครับผม